สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ฤดูฝนนะคะ ความชุ่มฉ่ำของฝนนะคะทำให้พืชผักหลากหลายชนิดงอกงาม รวมทั้งเห็ดป่าด้วยนะคะ ซึ่งเป็นวัตถุดิบนะคะที่นิยมนำมารับประทานค่ะ มีทั้งเห็ดพิษ และเห็ดที่กินไม่ได้นะคะ ซึ่งมีลักษณะคล้ายๆกันค่ะ เรามาฟังวิธีการสังเกตเห็ดที่กินได้และกินไม่ได้ไปพร้อมๆกันนะคะ วิธีสังเกตเห็ดนะคะ ลองจับเอาออกมานะคะ ลองดมดูค่ะ หากมีกลิ่นเหม็นแปลกๆนะคะ กลิ่นเอี้ยนหรือกลิ่นหืนนะคะ ไม่ควรเก็บมารับประทานค่ะ ให้ลองเอามีดนะคะ ปลายแหลมๆค่ะ กรีดตามลำต้นของเห็ดนะคะ เพื่อดูว่ามียางขาวข้นเป็นเมือกไหลออกมาหรือเปล่านะคะ ถ้ามีไม่ควรเก็บมาค่ะ หากเห็ดมีสีสันสดเกินไป หรือมีสีน้ำตาลไม่ควรเก็บมานะคะ สังเกตดูที่ลำต้นมีแผ่นบางๆ หรือว่ามีเกล็ดตามบริเวณหมวกของเห็ด หากมีลักษณะแบบนี้ไม่ควรเก็บมานะคะ ดูว่าลำต้นมีวงแหนหรือขนปุกปุยที่ลำต้นหรือเปล่านะคะ หากมีก็ไม่ควรเก็บมารับประทานเช่นเดียวกันค่ะ ในกรณีที่เก็บมาแล้วนะคะ สามารถทดสอบได้โดยการนำไปต้ม คือให้ใช้ข้าวสวยใหม่นะคะ ต้มรวมกันกับเห็ด หรือหอมหัวใหญ่ค่ะ สับลงไป หากข้าวสวยหรือหอมหัวใหญ่เปลี่ยนเป็นสีดำ แปลว่าเป็นเห็ดมีพิษค่ะ ไม่สามารถทานได้ หรือนำวัสดุที่เป็นเงินแท้นะคะ นำไปจุ่มในน้ำต้มเห็ดค่ะ ถ้าเป็นเห็ดพิษนะคะ เห็ดจะเปลี่ยนเป็นสีดำ และอีกวิธีนะคะ ใช้ปูนที่ทานกับหมากค่ะ มาป้ายที่ดอกเห็ดนะคะ หากปูนเปลี่ยนเป็นสี แปลว่าเป็นเห็ดพิษ ควรเลือกเห็ดที่มีรอยฟันสัตว์แทะ เพราะหากเป็นเห็ดที่ไม่มีพิษ เสร็จสัตว์จะมาทาน เราก็สามารถทานได้เช่นเดียวกันค่ะ วิธีช่วยเหลือเบื้องต้นนะคะ ในกรณีที่กินเห็ดพิษเข้าไป ไม่ควรซื้อยามากินเอง หรือรักษาแบบพื้นบ้าน ให้รีบนำส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดค่ะ และแจ้งประวัติการรับประทานเห็ดโดยละเอียด ทั้งชนิดและปริมาณ หากมีตัวอย่างเห็ดที่เหลืออยู่ ให้นำไปด้วยนะคะ กรณีล้วงคอ หรือการกรอกไข่ขาวผู้ป่วยให้อาเจียน อย่าเพิ่งทำนะคะ เพราะกลับจะทำให้อาการมากยิ่งขึ้นถ้าทำไม่ถูกต้อง และเมื่อเกิดอาการเหล่านี้นะคะ ต้องรีบทำการช่วยเหลือเบื้องต้นทันที โดยเริ่มจากให้ผู้ป่วยอาเจียน โดยการล้วงคอนะคะ หลังจากนั้นให้รีบพาส่งโรงพยาบาลทันทีและด่วนที่สุดนะคะคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใด แอดมินต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดี